อันนี้วัดปฏิบัตินะ อย่าลืมนะนี่คือวัดปฏิบัติ หลวงตา อโมคณะสร้างวัดนี้มาเพื่อจะเป็นที่สถานที่ปฏิบัติ เป็นสมบัติของ ศาสนาเป็นสมบัติของแผ่นดินเพื่อจะยังสถานที่นี้ เอาไว้ปฏิบัติสืบต่อๆกันไป ไม่ได้เป็นสมบัติของใครแต่เป็นสมบัติของนักปฏิบัติเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า อ่ะ เป็นสมบัติของพวกเราทุกๆคนที่เป็นนักปฏิบัติ ไม่ใช่แหล่งทำมาหากิน อย่าไปหลงตัวเองเพลิดเพลิน ในสัญญาอารมณ์นะ ที่พูดเนี่ยก็รู้อยู่นะ บางทีก็ไม่พูดนะนะ ให้โอกาสกัน ประคับประคองกันไม่ดีก็พัฒนาให้มันดีขึ้น นะ อย่านำทิฏฐิแห่งตนนั้น นะ มาเป็นตัวกั้น ความเจริญรุ่งเรืองของธรรมะ คือหมู่คณะให้เป็นกัลยาณมิตร เกื้อหนุน นะ เสียสละมีน้ำใจคือผู้มีธรรมนะถ้ามีความเห็นแก่ตัวมันไม่มีธรรมะหรอก อ่ามันอาการการกระทำพฤติกรรมมันมีมันเห็นหมดแหละ ไอ้ประเภทมือถือสากปากถือศีลเนี่ย ระวังดีๆนะ นรกจะกินกระบาลนะ แทนที่จะพามาตัวเองมาเจริญขึ้นมากับพาลงนรกเนี่ยไม่ไหวนะ เสียหายตัวเองมากเลยนะ